หมายจับบอสอยู่วิทยาสามข้อหารวมเสพโคเคน ศาลอาญากรุงเทพใต้อนุมัติหมายจับนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาผู้ต้องหาขับรถเฟอร์รารี่ชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐพบาทหมู่งานปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเสียชีวิตเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในสามข้อหาประกอบด้วย หนึ่ง ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุเฉี่ยวชนรถอื่นเสียหายมีผู้ถึงแก่ความตาย สอง ขับรถในทางก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล ไม่หยุดรถและให้ความช่วยเหลือตามสมควรแก่ผู้ได้รับความเสียหายและไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ในทันที และ สาม ข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่สองโคเคน ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกพิชาภัยศรีคำขวัญรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเดินทางไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อขออนุญาตศาลออกหมายจับนายวรยุทธ์เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ที่บัญญัติไว้ว่าเมื่อมีคำสั่งไม่ฟ้องแล้วห้ามมิให้มีการสอบสวนเกี่ยวกับบุคคลนั้นในเรื่องเดียวกันอีกเว้นแต่จะได้พยานหลักฐานใหม่อันสำคัญแก่คดีซึ่งน่าจะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหานั้นได้ ทั้งนี้สำหรับพยานหลักฐานใหม่นั้นได้มาจากคำให้การของผู้เชี่ยวชาญรวมถึงผลการตรวจพิสูจน์ยาเสพติดที่นำมาจากผู้เชี่ยวชาญมารวมในสำนวนซึ่งหมายจับครั้งนี้มีอายุความ สิบห้า ปี หลังจากนี้จะส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ก่อนที่จะมีการออกหมายแดงและส่งกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งต่อไปยังตำรวจสากลเพื่อติดตามตัวนายวรยุทธ์กลับมาดำเนินคดีในประเทศ